ทุกโทษที่เกิดจากกาม ภิกขุทั้งหลายโทษของกามทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายกุลบุตรในโลกนี้สำเร็จการเลี้ยงชีวิตด้วยอาชีพศิลปะใดๆ เช่นศิลปะแห่งการใช้สัญญาด้วยมือ ศิลปะแห่งการคำนวณ ศิลปะแห่งการพยากรณ์ การทำกสิกรรมพาณิชยกรรมและโครักกรรม ศิลปะแห่งศัตราวุธและการทำราชการและศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะการประกอบอาชีพนั้นๆเขาต้องเผชิญหน้าต่อความหนาวความร้อน เผชิญหน้าด้วยเหลือบยุงลมแดดและสัมผัสด้วยสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ซูบผอมอยู่หิวระหายอยู่เพราะการไม่ได้บริโภคตามเวลา ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นโทษของกามทั้งหลายเป็นกองทุกข์ที่เห็นได้เอง มีกามเป็นเหตุมีกามเป็นเครื่องก่อมีกามเป็นเครื่องให้กระทำเป็นเหตุเพราะกามนั่นเทียว ภิกขุทั้งหลายเมื่อกุลบุตรนั้นภาคเพียรขวนขวายพยายามอยู่อย่างนี้ โภคทรัพย์ก็ยังไม่สำเร็จแก่เขา เขาย่อมเศร้าโศกระทมใจคร่ำครวญตีอกร่ำไห้ถึงความมืดมัวอยู่ว่าความขยันของเราเป็นหมันหนอ ความพยายามของเราไร้ผลหนอดังนี้ ภิกขุทั้งหลายแม้นี้ก็เป็นโทษของกามทั้งหลายเป็นกองทุกข์ที่เห็นได้เอง มีกามเป็นเหตุมีกามเป็นเครื่องก่อ มีกามเป็นเครื่องให้กระทำเป็นเหตุเพราะกามนั่นเทียว ภิกขุทั้งหลายเมื่อกุลบุตรนั้นภาคเพียรขวนขวายพยายามอยู่อย่างนี้ โภคทรัพย์ก็สำเร็จแก่เขาด้วย เขาก็จะต้องเสวยทุกข์โทมนัสเพราะการอารักขาโภคทรัพย์เหล่านั้นเป็นต้นเหตุ ด้วยหวังอยู่ว่า พระราชาจะไม่ริบทรัพย์เหล่านั้นไป โจรจะไม่ปล้นทรัพย์เหล่านั้นไป ไฟจะไม่ไหม้ทรัพย์เหล่านั้น น้ำจะไม่ท่วมทำลายทรัพย์เหล่านั้น ทายาทที่ไม่พอใจจะไม่ยื้อแย่งทรัพย์เหล่านั้นไปดังนี้ เมื่อกุลบุตรนั้นทำการอารักขาคุ้มครองอยู่อย่างนี้ พระราชาริบเอาทรัพย์เหล่านั้นไปเสียก็ตาม โจรปล้นเอาทรัพย์เหล่านั้นไปเสียก็ตาม ไฟไหม้ทรัพย์เหล่านั้นไปเสียก็ตาม น้ำท่วมทำลายทรัพย์เหล่านั้นเสียก็ตาม หรือทายาทที่ไม่พอใจยื้อแย่งเอาทรัพย์เหล่านั้นไปได้ก็ตาม เขาย่อมโศกเศร้าระทมใจคร่ำครวญตีอกร่ำไห้ถึงความมืดมัวรำพันอยู่ว่า ทรัพย์ใดได้มีแล้วแก่เราทรัพย์นั้นไม่มีเสียแล้วดังนี้ ภิกขุทั้งหลายแม้นี้ก็เป็นโทษของกามทั้งหลาย เป็นกองทุกข์ที่เห็นได้เอง มีกามเป็นเหตุมีกามเป็นเครื่องก่อมีกามเป็นเครื่องให้กระทำ เป็นเหตุเพราะกามนั่นเทียว ภิกขุทั้งหลายโทษอย่างอื่นยังมีอีก เพราะกามเป็นเหตุเพราะกามเป็นเครื่องก่อเพราะกามเป็นเครื่องให้กระทำ เป็นเหตุเพราะกามนั้นเทียว พระราชาย่อมวิวาทกับพระราชาบ้าง กษัตริย์ย่อมวิวาทกับกษัตริย์บ้าง พราหมณ์ย่อมวิวาทกับพราหมณ์บ้าง คฤหบดีย่อมวิวาทกับคฤหบดีบ้าง มารดาย่อมวิวาทกับบุตรบ้าง บุตรย่อมวิวาทกับมารดาบ้าง บิดาย่อมวิวาทกับบุตรบ้าง บุตรย่อมวิวาทกับบิดาบ้าง พี่น้องชายย่อมวิวาทกับพี่น้องชายบ้าง พี่น้องชายย่อมวิวาทกับพี่น้องหญิงบ้าง พี่น้องหญิงย่อมวิวาทกับพี่น้องชายบ้าง สหายย่อมวิวาทกับสหายบ้าง คนเหล่านั้นทำการทะเลาะวิวาทบาดหมางกันแล้วย่อมต่อสู้กันและกันด้วยมือบ้าง ย่อมต่อสู้กันและกันด้วยก้อนดินบ้าง ย่อมต่อสู้กันและกันด้วยท่อนไม้บ้าง ย่อมต่อสู้กันและกันด้วยศาสตราบ้างอยู่ในที่นั้นๆเขาเหล่านั้นย่อมถึงซึ่งความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายในที่นั้นๆภิกขุทั้งหลายแม้นี้ก็เป็นโทษของกามทั้งหลายเป็นกองทุกข์ที่เห็นได้เอง มีกามเป็นเหตุมีกามเป็นเครื่องก่อ มีกามเป็นเครื่องให้กระทำ เป็นเหตุเพราะกามนั่นเทียว ภิกขุทั้งหลายโทษอย่างอื่นยังมีอีก เพราะกามเป็นเหตุเพราะกามเป็นเครื่องก่อเพราะกามเป็นเครื่องให้กระทำ เป็นเหตุเพราะกามนั่นเทียว คนทั้งหลายถือดาบและโล่ผูกสอดธนูและแล่งศร แบ่งกันเป็นสองกองทัพ พุ่งเข้าทำสงครามกัน เมื่อลูกศรถูกปล่อยไป เมื่อหอกถูกซัดไป เมื่อดาบถูกกวัดแกว่งอยู่ คนเหล่านั้นยิงกันด้วยลูกศรบ้างแทงกันด้วยหอกบ้าง ตัดศีรษะกันด้วยดาบบ้างในสงครามนั้นๆเขาเหล่านั้นย่อมถึงซึ่งความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายในที่นั้นๆภิกขุทั้งหลายแม้นี้ก็เป็นโทษของกามทั้งหลาย เป็นกองทุกข์ที่เห็นได้เอง มีกามเป็นเหตุมีกามเป็นเครื่องก่อ มีกามเป็นเครื่องให้กระทำเป็นเหตุเพราะกามนั่นเทียว ภิกขุทั้งหลายโทษอย่างอื่นยังมีอีก เพราะกามเป็นเหตุเพราะกามเป็นเครื่องก่อเพราะกามเป็นเครื่องให้กระทำ เป็นเหตุเพราะกามนั่นเทียว คนทั้งหลายถือดาบและโล่ผูกสอดธนูและแล่งศร วิ่งขึ้นปีนเชิงเทิน เมื่อลูกศรถูกปล่อยไปเมื่อหอกถูกซัดไปเมื่อดาบถูกกวัดแกว่งอยู่ คนเหล่านั้นยิงกันด้วยลูกศรบ้างแทงกันด้วยหอกบ้าง ราดกันด้วยเถ้าถ่านโคมัยอันร้อนบ้าง ปล่อยของหนักให้ตกลงทับทีเดียวตายทั้งหมู่บ้าง ตัดศีรษะกันด้วยดาบบ้างในสงครามนั้นๆเขาเหล่านั้นย่อมถึงซึ่งความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายในที่นั้นๆภิกขุทั้งหลายแม้นี้ก็เป็นโทษของกามทั้งหลายเป็นกองทุกข์ที่เห็นได้เอง มีกามเป็นเหตุมีกามเป็นเครื่องก่อมีกามเป็นเครื่องให้กระทำเป็นเหตุเพราะกามนั่นเทียว ภิกขุทั้งหลายโทษอย่างอื่นยังมีอีก เพราะกามเป็นเหตุเพราะกามเป็นเครื่องก่อเพราะกามเป็นเครื่องให้กระทำ เป็นเหตุเพราะกามนั่นเทียว คนทั้งหลายย่อมตัดช่องย่องเบาปล้นสะดมในเรือนหลังเดียว คอยดักทำร้ายในที่เปลี่ยวและล่วงภรรยาผู้อื่น พระราชาจับคนเหล่านั้นมาแล้วให้ลงกรรมกรหลายวิธีด้วยกันเช่นเฆี่ยนด้วยหวายบ้าง หวดด้วยเชือกหนังบ้าง ทุบด้วยท่อนไม้บ้าง ตัดมือเสียบ้างตัดเท้าเสียบ้าง ตัดเสียทั้งมือและเท้าบ้าง ตัดหูบ้างตัดจมูกบ้าง ตัดเสียทั้งหูและจมูกบ้าง ย่อมทำโทษโดยวิธีหม้อเคี่ยวน้ำส้มบ้าง ย่อมทำโทษโดยวิธีขอดสังบ้าง ย่อมทำโทษโดยวิธีปากราหูบ้าง ย่อมทำโทษโดยวิธีมาลายไฟบ้าง ย่อมทำโทษโดยวิธีคบมือบ้าง ย่อมทำโทษโดยวิธีริ้วสายบ้าง ย่อมทำโทษโดยวิธีนุ่งเปลือกไม้บ้าง ย่อมทำโทษโดยวิธียืนกวางบ้าง ย่อมทำโทษโดยวิธีเกี่ยวเหยื่อเบ็ดบ้าง ย่อมทำโทษโดยวิธีเหรียญกระสาบบ้าง ย่อมทำโทษโดยวิธีทาเกลือบ้าง ย่อมทำโทษโดยวิธีแปรงแสบบ้าง ย่อมทำโทษโดยวิธีกางเกวียนบ้าง ย่อมทำโทษโดยวิธีตั่งฟางบ้าง ย่อมราดด้วยน้ำมันร้อนๆบ้าง ย่อมปล่อยให้สุนัขถึงบ้าง ย่อมให้นอนหงายบนหลาวทั้งเป็นๆบ้าง ย่อมตัดศีรษะด้วยดาบบ้าง เขาเหล่านั้นย่อมถึงซึ่งความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายในที่นั้นๆภิกขุทั้งหลายแม้นี้ก็เป็นโทษของกามทั้งหลาย เป็นกองทุกข์ที่เห็นได้เองมีกามเป็นเหตุมีกามเป็นเครื่องก่อมีกามเป็นเครื่องให้กระทำเป็นเหตุเพราะกามนั่นเทียว ภิกขุทั้งหลายโทษอย่างอื่นยังมีอีก เพราะกามเป็นเหตุเพราะกามเป็นเครื่องก่อเพราะกามเป็นเครื่องให้กระทำ เป็นเหตุเพราะกามนั่นเทียว คนทั้งหลายย่อมประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ ครั้นประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจแล้ว เขาเหล่านั้นย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เบื้องหน้าแต่การตายเพราะการแตกสลายแห่งกาย ภิกขุทั้งหลายแม้นี้ก็เป็นโทษของกามทั้งหลายเป็นกองทุกข์ที่เห็นได้เองมีกามเป็นเหตุมีกามเป็นเครื่องก่อ มีกามเป็นเครื่องให้กระทำ เป็นเหตุเพราะกามนั้นเทียวดังนี้แล